สวรรค์ไม่ใช่เพียงความฝันหรือจินตนาการ หากแต่เป็นโลกแห่งความสุขละเอียดที่มีอยู่จริง ตามคำสอนในไตรภูมิแห่งพระพุทธศาสนา สวรรค์ในภพแห่งกาม แบ่งออกเป็นหกชั้น แต่ละชั้นมีลักษณะต่างกันตามระดับแห่งบุญ ยิ่งบุญลึกซึ้งมากเท่าใด สวรรค์ก็สูงขึ้นเท่านั้น ชั้นที่หนึ่ง จาตุมหาราชิกา นี่คือสวรรค์ชั้นล่างสุด อยู่ใกล้โลกมนุษย์มากที่สุด ปกครองโดยท้าวมหาราชทั้งสี่ ได้แก่ ทัตตรถะ วิรุฬหก วิรูปักษ์ และเวสสุวรรณ เทวดาชั้นนี้ยังเสวยสุขจากกามคุณทั้งห้า เช่นรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส แต่ละเอียดกว่ามนุษย์หลายเท่า ผู้ที่มีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญด้วยใจที่ยังผูกพันกับผลตอบแทน เช่นความสำเร็จ ชื่อเสียง หรือการยอมรับ ย่อมไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ชั้นที่สอง ดาวดึงส์ สวรรค์ของพระอินทร์ ผู้ครองยอดเขาพระสุเมรุ เต็มไปด้วยวิมานทองและสวนทิพย์ที่งดงาม ดอกไม้ไม่มีวันเหี่ยว อาหารเกิดขึ้นเองตามใจปรารถนา เทวดาชั้นนี้มีรูปงาม มีศีล และรักความดี ผู้ใดประพฤติดี มีคุณธรรมเจ็ดประการ เช่น เคารพพ่อแม่ พูดจาดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซื่อสัตย์ ข่มใจ และให้อภัย ย่อมไปเกิดในดาวดึงส์ ชั้นที่สาม ยามา ดินแดนที่ไม่มีกลางวันหรือกลางคืน เทวดาเปล่งแสงจากตนเอง ไม่ต้องพึ่งแสงจากดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ ความสุขในชั้นนี้ละเอียดและเกิดจากภายใน ผู้ใดรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด มีสติไม่ประมาทในชีวิต ย่อมไปเกิดในแดนยามา ชั้นที่สี่ ดุสิต นี่คือสวรรค์ของพระโพธิสัตว์ เป็นที่พำนักของพระศรีอานก่อนจะลงมาตรัสรู้ในอนาคต วิมานในดุสิต สงบ สว่าง และเหมาะแก่การภาวนา ผู้ที่บำเพ็ญทาน รักษาศีล ฟังธรรม ไม่มัวเมาในชีวิต ไม่ประมาทในวัย ย่อมได้เกิดในดุสิต เพื่อสั่งสมบารมี ชั้นที่ห้า นิมมานรดี เทวดาชั้นนี้มีฤทธิ์ในการเนรมิต อยากสิ่งใดก็สำเร็จสิ่งนั้นด้วยจิต วิมานเปลี่ยนแปลงไปตามความคิด ผู้ใดเห็นผู้อื่นทำดีแล้วปีติ ยกย่อง อนุโมทนา และอยากทำตามด้วยใจบริสุทธิ์ แม้ยังไม่ได้ลงมือเต็มที่ ก็อาจได้ไปเกิดในนิมมานรดี ชั้นที่หก ปรนิมมิตวสวัตตี สวรรค์ชั้นสูงสุดในกามภพ เทวดาไม่ต้องเนรมิตสิ่งของเอง แต่มีผู้อื่นเนรมิตมาให้เสวยโดยสมบูรณ์ ความสุขของที่นี่ประณีตที่สุด แต่ก็มีอันตรายแอบแฝง เพราะเป็นที่อยู่ของมาราธิราช ผู้ขัดขวางไม่ให้สัตว์โลกหลุดพ้น ผู้ใดทำบุญด้วยศรัทธาอันมั่นคง ทำด้วยใจล้วนๆ ไม่หวังผลตอบแทน ปลื้มปิติในบุญที่ทำ ย่อมมีสิทธิ์เกิดในแดนนี้ แม้สวรรค์จะสวยงามเพียงใด ก็ยังเป็นเพียงที่พักชั่วคราวในวัฏฏะสงสาร ทางที่แท้จริงคือการพ้นทุกข์ แต่การได้เกิดในสวรรค์ก็ถือเป็นรางวัลสำหรับผู้มีใจงาม มีจิตศรัทธา ทำบุญอย่างมีสติ ไม่ประมาทในชีวิต แม้บุญเพียงเล็กน้อย ก็อาจส่งผลใหญ่ในภพหน้า เพราะบุญใดที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมไม่มีวันสูญเปล่า
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ที่จะพาคุณเดินทางในมิติของธรรมะ และจินตภาพอันลึกซึ้ง กดไลค์ แชร์ เพื่อส่งต่อบุญแห่งความรู้ให้คนที่คุณรัก และแสดงความเห็นใต้คลิปนี้ว่า ถ้าต้องเลือก คุณอยากไปอยู่สวรรค์ชั้นใด